สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์เลื่อนแป้น ประมงอำเภอเจาะไอร้องค่ะ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำเกษตรกรตัวอย่างในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของอำเภอเจาะไอร้อง ซึ่งมีกิจกรรมการเพาะพันธุ์ปลาสลิดสายพันธุ์พื้นถิ่นบางนารา คือคุณไมตรีกงนุ่นหรือไมตรีฟาร์มค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายเมตรีคงนุ่น ผู้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยง พันธุ์ปลาสลิดพื้นถิ่นบางนาลา อยู่บ้านเลขที่ 229 หมู่ที่ 10 ตำบลมะลือบัวออกอำเภอเจาะไอร้องครับ สถานที่นี้เป็นสปก.ด้านประมงเลี้ยงปลาสลิดบางนาราครับมีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ที่ทำความอยู่ครับที่มาปลาพื้นเมืองปลาธรรมชาติ ซึ่งได้มาจากการจับปลาโดยธรรมชาติออกมาเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ เลี้ยงและก็ประสบความสำเร็จในด้านขยายพันธุ์ด้านปลาสลิดบางนาราครับ
สำหรับสปก.ของนายไมตรีกงนุ่นนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประมงอำเภอเจาะไอร้อง โดยการชักชวนให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการการเพาะเลี้ยงปลาสลิดนะคะ ในปีพ.ศ. 2565 และหลังจากนั้นทางสำนักงานประมงอำเภอเจาะไอร้อง ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ได้เข้ามาให้คำแนะนำเกษตรกร เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ปลาสลิดและการเตรียมบ่อ นำไปสู่เรื่องการตลาดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเกษตรกรก็ได้นำความรู้ที่ได้รับจากสำนักงานประมงอำเภอนำมาปฏิบัตินะคะ หลักการปฏิบัติทางเกษตรกรเดี๋ยวให้เกษตรกรเป็นคนแนะนำนะคะ ว่ามีการเตรียมบ่อแล้วก็การเลี้ยงยังไงบ้างอะค่ะ
การเตรียมบ่อคือตอนพอได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็มาดูดบ่อให้แห้งเพราะตอนนั้นน้ำมันเยอะล้างบ่อโดยใช้ปูนขาวแล้วก็ใช้ปูนขาวฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกเพื่อปรับปรุงสภาพน้ำและใช้เคมีนะครับแล้วก็มาทำเทวิตปลาเตรียมพร้อมแล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์ปลาลง20 คู่ประมาณนั้นนะครับในปี 65 จำได้วันที่ 10 เมษายน 2565 แล้วก็ลูกปลาได้ผลผลิต ออกมาอย่างดีถึงประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงตรงนั้นแล้วก็ได้ขยายผลสู่เกษตรกรโดยขายลูกปลาให้กับเกษตรกรที่สนใจในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยรู้สึกว่าต้องจะแนะไหล ตากใบ แหวงสู่ขีดินมาเอาลูกปลาจากที่จากความผมไป หลายคนแล้วนะจากปีที่แล้วและรวมปีนี้ก็เป็น10 คน 20 คน ซึ่งทำให้ลูกปลาสลิด สายพันธุ์นี้แหละครับจะอยู่ทั่วจังหวัดนราธิวาสไปแล้ว ครับสำหรับการเลี้ยงปลาสลิดโดยธรรมชาตินะครับจะใช้อาหารธรรมชาติให้กินโดยมีพืชน้ำนะมีพืชน้ำพวกผักบุ้งหรือผักตบบ้างและมีเอาแหนเป็ด ซึ่งเราจะให้กินวันละ หลายๆกิโลอยู่นะครับแหนเป็ดและก็แหนเป็ด และก็อาหารเสริมโดยธรรมชาติเพราะปลาสลิดมันจะกินพืชกินเป็นต้นพืชมากกว่าจะมากินอาหารแต่อาหารเพียงเป็นตัวเสริมนิดหน่อยนะครับแต่แหนเป็ดมันจะเต็มพื้นที่ของมันอยู่ตลอดครับส่วนไอ้ที่ทำอยู่ก็เซนวิชปลากันนะครับแต่ก่อนก็ใช้ควางแต่ของผมควางมันก็ละร้อยผมเลยใช้หญ้านีเปียและก็ขี้วัวซึ่งมันก็ให้ผลผลิตดีเหมือนกันครับ
นี้ก็เรามาอยู่กันที่ไมตรีฟาร์มนะครับ ซึ่งพี่ไมตรีก็เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดของจังหวัดนราธิวาสนะครับปีงบประมาณ 2567 ครับ ซึ่งของพี่ไมตรีเนี่ยเป็นทั้งสปกที่ได้รับการยกระดับนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรที่ สนใจเรื่องปลาสลิดสายพันธุ์พื้นถิ่นลุ่มน้ำบางนาราได้เป็นอย่างดีนะครับในผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่ไมตรีเรื่องน้ำท่วมในบ่อดินเนี่ยปัญหาแต่ก่อนมันคือเกิดอุปสรรคอะไรบ้างที่เราไม่สามารถ control จำนวนลูกปลาได้
คือว่าในบ่อดินใช่ไหมครับบ่อดินเราต้องเตรียมบ่อให้ดีถ้าเราเตรียมบ่อไม่ดีมันมีสัตว์ที่เป็นศัตรูกับปลามันมีมากสามารถลงกินลูกปลาได้
ทำให้เราไม่สามารถวางแผนการผลิตได้ก็เลยว่าเป็นที่มาของการทำบ่อซีเมนต์
บ่อซีเมนต์ครับ
แล้วก็ใช้ในการเพาะ แม่พันธุ์วางไข่ตรงนี้แล้วก็ตากบอดไปอนุบาลในบ่อดิน
ครับ
ทีนี้เพราะว่านี้เราก็ control ได้ว่า
ว่าจะมีลูกปลาเท่าไหร่ในแต่ละเดือนในแต่
ใน 45 วันเนี่ยเราจะมีผลผลิตเท่าไหร่ก็
มีลูก ครับเมื่อเราเตรียมบ่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงในบ่อเพื่อให้ขยายพันธุ์ต่อไปครับ นี่ครับเมื่อน้ำพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วก็เอาควางมาใส่ลงครับใส่อย่างนี้แหละครับนะครับแล้วก็เพื่อให้เป็นที่อยู่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ร่วมเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานวันลองกองครั้งที่ 46 ประจำปี 2566 ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนราธิวาส เนื่องด้วยได้รับคัดเลือกเป็นเกษตรกรต้นแบบ การเพาะพันธุ์ปลาสลิดประจำปี 2566
ค่ะท้ายนี้ในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาสขอฝากคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นประจำเขตตรวจราชการที่ 7 เพื่อพิจารณานายไมตรีคงนุ่นหรือไมตรีฟาร์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ